เอ้า โอ้ยคนสูงเนี่ย วันนี้จะพาไปลุยไหนครับ
วันนี้เอาทางง่ายๆพอนะ
ง่ายนะซ้อมซ้อม
ง่ายแบบง่ายแบบง่ายๆเลย
พร้อมครับ เฮ้ย ลึกโอ้โห ลึกจัดประหลัดขิก
ต้นเราไม่รอดแน่เลย
อันนี้เนินไหนนะ
เนินแก้ไง
ชื่อของทีมดาราทีม
เนินยี่สิบสาม
เนินยี่สิบสามทีมดารามาเปิดไว้ เป็นเนินแก้ของผมครับแซมตั้งชื่อให้ผมยังขึ้นเองไม่ได้ ไม่เคยขึ้นได้เลยครับมันชันแล้วก็ยาว ยาวมาก ขึ้นทีไรก็ติดทุกที วันนี้ก็จะมาแก้อีกเหมือนเดิม อืม
เราจะปลดล็อก เนินไหนที่เราขึ้นได้แล้วเราก็จะขึ้นได้ตลอด
ก็จะจำจำไว้นะ
เพราะมันจะจำร่างกายมันจะจำมันจะปลดล็อกคือเรารู้แล้วไง
เฮ้ย หยังวะ นี่แหละครับไม่ก็ได้สักทีครับ มาหัดชูดนะ ถึงจะกระต๊อต๊อต่อ หัดชูดให้ได้ก่อน ก็ต้องลงไปใหม่ ให้แซมขึ้นไปถ่ายวิดีโอให้ครับเน่ไม่มีคนถ่ายผมขึ้นไม่ได้ มันขึ้นง่ายแท้ <laughs> ตบหนึ่งไม่ได้เหรออะไรวะ <laughs>
หมดแล้ว เออ หมดแล้ว หมดแล้วนิดเดียวขยี้ขาไปขยี้ขาไปขยี้ขาไป
เอ้ย
ไม่เข้าใจยังว่าเหนี่ยวขาแต่มันไปเนี่ยยกคันเร่งมันไม่ไป
เออเมื่อกี้ไม่ยกเลย
อ่าเราเหนี่ยวขาแล้วก็ปล่อยเหนี่ยวขาแล้วก็ปล่อย พอเราต้องการชะลอรถเราเหนี่ยวขานิดนึง แต่คันเร่งเราไม่ยก
ขึ้นแบบท่ายังไม่สวยครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับมันก็
ครั้งแรกที่ขึ้นได้ครับเนินนี้ ยังชันเลย
นั่งนีบสไลด์ลงไปเลยลอง นั่งนีบ balance ลงไปเลย
อะ
นั่งนีบแล้วก็ balance ลงไปเลย
อ๋อ
อ่าเราจะไม่เหนื่อยถ้าเราไปเอาข้าพายลงมันเหนื่อย นั่นแหละครับสวย
เออ
เราเหมือนกัน
อืม
แต่ว่า พอเราเหนี่ยวคลัตช์แล้วอะเครื่องเรามันจะเร่งรอฮือพอเราปล่อยมันจะเหมือนกับทุนไปต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปยกคันเร่งลงแล้วบิดไม่อะบางทีมันเร่งไม่ขึ้น
หมดแล้วมันชัน
หมดแล้ว
ชันชัน เฮ้ย เอ้า โอ้ยคนสูงเนี่ย โอ้โห
อันนี้คือเราเปิดเยอะไปครับ อันนี้คือเยอะไปรถมันเลยลอยแต่ถ้าเกิดลอยแล้วเราไม่ตกใจอ่ะพอลงมาเราก็ยืนไปต่อได้เลย
เออ
แต่ทีว่าเราตกใจมันก็เลยเพราะว่ารถมันสูงเยอะไงเอียงเยอะ
ไม่อย่างชัน
เป็นหน้าตัดครับ
ตัดลงไปเลยเนี่ย ชัน โอ้ยเฮ้ย
เออ
ยอดครับ ได้ฝึก
ได้บ้าง
บาย
อุ้ยน้ำอะไรไหลวะน้ำน้ำ
เฮ้ย ต่อละยี่สิบยี่สิบ มันเป็นกับดัก มันมีแต่ดิน
ครับว่า
ไปพักบนนู่นเลย จุดพีคของเนินยี่สิบ ขึ้นเหมือนง่ายแต่บ่ง่ายเด้อ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ให้ยังชัน ยกล้อไปที ยอดเลยครับ <laughs>
อีกนิดเดียวครับแต่ต้องเริ่มใหม่
เอ้ย
ต้องยกอย่างเดียวล้างไม่ได้ ยกด้วยกัน ร้านนี้ต้องผลักขึ้นอย่างเดียว
หลับแล้ว เหรอ
ลากไม่ได้ครับ ถ้าลองจะลากไม่ได้ครับมีแต่หินขัดไปหมด
หนึ่งสองสาม
เอาผลักผลักไปผลักไปผลักไปเออ
เนี่ยมันฟรีอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหขึ้นทีแรกก็ได้เลยอ่ะ
มาเนียนๆเลยครับ ท่านลองบอกเนินนี้กระจอกครับ
เฮ้ย
ขึ้นง่ายๆ
ประกันเพิ่งมาหาด้วยวะเนี่ย
ประกันชีวิตเลยครับ
<laughs> มาหาเฉยๆป่ะ มาแล้ว นี่นะครับ เนินยี่สิบ เนินหลังหินส้มนะครับทีมดารา Enduro นะครับเป็นคนมาเปิดไว้ ซ้ายก็เป็นเหวขวาก็เป็นเหว มาวิ่ง วิ่งบนสันเขา ลมดีมาก ต้องระวังนิดนึง สวยมาก วันมาตอนนั้นก็ มากับทีมโมเย็ดมานะ เขามือตึงแล้วเขาขี่โอ้โห ผมเหนื่อย วันนี้โอเคค่อยๆมา ดันแซม พามาฝึกเหมือนเดิม โอ้ ระวัง ใจร้อนไม่ได้ หล่นไปไม่มีติดอะไหลเลย เรียบร้อยวันนี้ อะไรนะ เนินแก้
เนินแก้ลายยี่สิบครับ
อืม
Cycle ออก โรงปุ๋ยครับโรงปุ๋ย
เอาอะไร
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky.